มิติใหม่ของการสั่งซื้อรถยนต์ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราไปสั่งซื้อรถยนต์เราก็ต้องไปทำเรื่องกับเซลล์จองวางเงินดาวน์ตรวจไฟแนนซ์กันเสร็จเรียบร้อยถึงวันรับรถ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นช่วงโควิดเขามีบริการสไลด์รถไปส่งถึงบ้าน
อือฮึ
แต่มิติใหม่ครับถ้าคุณซื้อ Tesla
ครับ
Tesla รถคันที่คุณซื้อเนี่ยจะวิ่งออกจากโรงงานไปหาคุณที่บ้านเองเลย
อืม
ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าว ไอ ที ให้คุณดูทุกวันวันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีตและวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆมีพี่หลามกับพี่เอแล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกันแล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลยเรื่องเล่าอวกาศเนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้แล้วได้ดูทุกวันด้วยติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับโอ้โหนี่สุดยอดนะ
สุดยอดครับ
เทส เทสลานี่เขาโชว์แบบว่ามิติใหม่ของการสั่งซื้อรถ
การสั่งซื้อเขาเป็นมิติใหม่อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นรถบริษัทเดียวที่เรียกว่าเป็นเจ้าแรกไม่ใช่บริษัทเดียว
ซื้อออนไลน์
ซื้อออนไลน์คือคือแทบไม่เจอเซลล์อะตั้งแต่ตั้งวันแรกที่สั่งซื้อคุณต้องคือใครใช้สมาร์ทโฟนไม่เป็นเนี่ย
ใช่ ฮะ
ซื้อ Tesla ไม่ได้นะ
ใช่ครับ แล้วในคลิปนี้เขาโชว์นะฮะวิ่งออกจากโรงงานเลยนะ
ครับ
Tesla Model Y Juniper ตัวใหม่เนี่ยนะฮะวิ่งออกจากโรงงานเลยวิ่งเปิดประตูโรงงานวิ่งออกไปปุ๊บออกถนนใหญ่วิ่งไปเลยซึ่งผมชอบตอนที่ว่าเขานอกจากเขาจะถ่ายภาพในรถแล้วเห็นแล้วเห็นรถวิ่งไปใช่ไหม
ครับ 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 อ่าฮะ
ไม่ไม่มีคนขับแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วตัดออกมานอกรถด้วย
ครับ
เหมือนคนแบบขับรถมาข้างๆแล้วมองเข้าไปไม่มีใครขับ
ชีวิตมันจะดูจะดูแบบอะไรอะท้าทายอะเวลาหันไปมองรถข้างๆแล้วหันไปอ้าวคนขับไม่มี
แล้วมันไปไหนเองแล้วคันนี้ผลปรากฏว่า
เดี๋ยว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 เขาส่งตอนกลางวันกลางคืน
กลางวันแสกๆเลยครับ
อ๋อโอเคส่งวันนี้ครับเพราะถ้าส่งกลางคืนเป็นประเทศเราอะครับ
ครับผม
สิ่งแรกครับ เราอาจารย์ปุ๊บทีนี้เนี่ยอาจจะต้องอาราธนากันนิดนึงนะฮะส่วนนะ
คือ นึกนึกภาพนั้นหนังหนังผีเมืองไทยอะนะเอามุกเอามุกนี้มาใช้ได้นะแบบว่าขับรถไปจอดไฟแดงปุ๊บมีรถอีกคันหนึ่งมาจอดไฟแดงเหมือนกันจึ๊บ
ครับ อ่า
แล้วมองไป
กระจกใสแจ๋วเลย
ไม่มีคนขับ
นั่นแหละฮะเอ๊ะมันนอนตรงไหนแอบตรงไหนเปล่า
<laughs> ไม่มีใครในรถเลย ไม่มีใครในรถเลยแล้วสักพักไฟเขียวแล้วรถก็ออกไป
แต่คันนี้ไม่ออกแล้วแล้วก็นั่งในรถเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกันอยู่ในรถ
น่าจะลำบากผมว่าผมมั่นใจอะว่า อย่างน้อยๆอะคนไม่รู้เรื่องทุกทุกคนคนรู้ข่าวเนี้ย
ฮะ
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ส่วนใหญ่
ครับ
คนไม่รู้หรอกนะว่า Tesla วิ่ง Full Self-Driving สามารถวิ่งไปได้ โดยไม่ต้องมีคนขับ แล้วไปส่งถึงบ้าน
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิข่าวนี้นะฮะจะช่วยลดดีกรีของปัญหาของ robotaxi ลงได้
อ่าฮะ
ตามที่เราสัญญาไว้ว่าเราจะเล่าเรื่องดีๆของ
ครับ
Tesla บ้างนะครับ
ครับ
เขาบอกว่า Tesla ได้เสร็จสิ้นการส่งมอบรถยนต์แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบซึ่งเป็นรถคันแรกจากโรงงานนะครับนะฮะซึ่งวิ่งออกมาจากโรงงานออสติน
ครับ ครับ
Gigafactory นะฮะต้องอยู่ในเมืองออสตินด้วย
ครับ ใช่ครับ
งั้นต้องให้พี่จิโร่อีกละต้องให้พี่จิโร่ไปสั่งซื้อให้ดู
อ่ะ เดียว
แล้ววิ่งไปบ้านแก
เดียวเดียว
พี่จิโร่บอกแล้วใครผ่อน
นั่นแหละจะถาม เดียว
เออพี่จิโร่จะถามคำนี้เลยนะเขาดาวใครผ่อน
ยังไม่ปีใหม่
อ๋อยังไหม
อีกหลายเดือนยังไม่เขาดาวไม่ได้
นะฮะซึ่งโอ้โห งานนี้นะครับคุณอีลอน มัสก์ก็ออกมาเลยบอกว่าการส่งมอบอัตโนมัติเต็มรูปแบบนี้นะครับจะเริ่มต้นในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็จะใครสั่งซื้อผ่านออนไลน์แล้วอยู่ในเขตเมืองนี้นะครับก็จะวิ่งไปแบบนี้เลย
ครับ
นะฮะซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ ของการสั่งซื้อรถจริงๆ
รบกวนคนอยู่เมืองนี้นะฮะยังไงก็ช่วยสั่งแล้วก็วิ่งมาส่งตอนกลางวันนะฮะอย่าวิ่งตอนกลางคืนสงสารเพื่อนเพื่อนบ้านที่อาจจะไม่รู้เรื่อง
ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า Tesla เนี่ยเขาต่อยอดได้นะ
ครับ
คือจริงๆเขาไม่ต้องมีศูนย์บริการยังได้เลย
อ่าฮะ
ใช่ไหมเขาก็ service อยู่ในโรงงานนี่แหละแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยสมมติเราถึงเวลาเราต้อง service รถใช่ไหมเราก็สั่งให้เทสลาของเราเนี่ยมันวิ่งกลับเข้าไปในโรงงานเลย
ครับ อ่ะถูกต้องเข้าใจครับ
ไป service กันตรงนั้นเลย
เนี่ยผมกำลังมองผมกำลังนึกถึงหนังอ่าสมัยอดีตหนังเรื่องอะไรนะชื่อ
ฮะ
I Robot
ไอ robot
อ่าเราเราควรจะเนี่ยเห็นรถที่วิ่งได้โดยที่เราไม่ต้องเป็นคนขับอ่ะ
แบบนั้นเลย อ่า
มันก็จะไปของมันไปไหน ตามใจชอบอ่ะคือสั่งได้แล้วเราก็นั่งไปฮะ
ใช่ ฮะ <laughs> แต่อย่างแต่อย่าง robotaxi ตอนนี้ก็หลายคนขึ้นไปนะสิ่งแรกที่คนไปใช้บริการ robotaxi นะ
ครับ
ขึ้นไปเนี่ยเขาจะถามหาไอ้ปุ่ม kill switch ก่อนเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่เนี่ย แล้วมันขับไปแล้วถ้ามันมีอาการแปลกๆเรากดปุ่มนี้มันจะหยุดครับ
อืม
อ่าถ้ามันแบบจะทำท่าจะชนใครสักคนเนี่ยเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะฮะ
อ่าฮะ เหมือนเหมือนเหมือนขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเขามีปุ่มนี้ว่ากดอยู่ฉุกเฉินใช่ไหม
อ่าอะไรอะไรอย่างนั้นนะ
อ่าอ๋อต้องศึกษาด้วยนะฮะเดี๋ยวกดไม่ถูก
ผมมองหาปุ่มนี้เป็นปุ่มแรกเลยนะครับโอ้แต่เดินมากอ่ะอันนี้เรียกว่าอีกหลายยี่ห้อเนี่ยผมว่าน่าจะอีกนานนะกว่าจะทำอย่างนี้ได้
ครับ อ้าวเขาเรียกเป็นการโชว์เขาเรียกโชว์สมรรถภาพโชว์เทคโนโลยีโชว์ความพร้อมของ
ครับ
อ่า Full Self Driving ว่าสามารถทำงานได้จริงแล้วนะ
อืม ฮะ
แต่ทั้งหมดนี้ครับท้ายสุดแล้ววกกลับมาก็ต้องมาเรียกมาเรียกความมั่นใจของผู้ใช้ทางร่วมถนนเพราะทั้งหมดไม่ได้มีแต่ Tesla มีรถอีกหลากหลายคันอยู่บนถนน
นะผมจะนั่งนึกภาพว่าแบบถ้าวันวันหนึ่งเนี่ยเราติดไฟแดงอยู่แล้วรถข้างๆเราสักสิบยี่สิบคันเนี่ย ไม่มีคนขับเลยอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะ
ก็ผมบอกเลยที่ไงว่าถ้าเป็นประเทศไทยอ่ะสิ่งแรกเลยฮะแวบแรกเลยอ่ะถ้ามาตอนค่ำๆเนี่ย คิดคิดดีไม่ได้อ่ะมุมนึงอะฮะมุมนึงหรือหรือเราดูหนังเยอะมั้ยพออีกมุมนึงรถข้างๆมาข้างๆแล้วไม่มีคนขับเนี่ยผมก็จะนึกหนังพวกหนังแปลกๆ I, Robot หรือหรืออ่า Fast Furious มีภาคที่รถบังคับมาขับเองไล่ชนเอง
อืม
มันดูน่ากลัวนะ
ก็แปลกดีแปลกดีนะฮะอ่ะถือเป็นข่าวดีของ Tesla นะครับที่ทางขับรถดีๆยินดีมอบให้ครับครับ
ครับ